先生。
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทีมตี Shiro Kuro Insane กันนะครับนะโดยหลักๆครับผมรอบนี้ต้องบอกเลยว่าการตี Shiro Kuro Insane รอบนี้นะ กลายเป็นว่าเราไล่กระทืบบอสมากกว่านะครับนะ โดยหลักๆครับผมเราจะใช้ สอง ทีมนะครับผมในการตีนะครับนะถามว่าทีมเดียวตีได้ไหมทีมเดียวตีได้ครับผมนะแต่ผมแนะนำทำเป็น สอง ทีมจะได้คะแนนดีกว่านะครับนะแน่นอนครับผมว่า phase แรกครับนะก็คงหนีไม่พ้นของการอัด damage ไล่กระทืบบอสนะครับผมนะตัวที่ทำ damage อัด damage ได้นะครับผมสวยๆเลยก็จะมี สอง ตัวหลักๆครับก็คือวากาโบครับผมนะและก็ฮาซึมินะครับสองตัวนี้เลยครับนะโดยวากาโบครับผมนะก็เป็นตัวทำ damage ครับผมนะพออัด skill ไปปุ๊บเราก็จะตามในส่วนของ skill ของอิซินะนะครับผมซัมเมอร์ตามไปทีครับนะเพราะว่าน้องแกนี่ก็ช่วยได้เยอะเลยครับในเรื่องของการลดต้านคีพอลดต้านคีขึ้นมาปุ๊บเนี่ย skill หลายๆอย่างของเราเนี่ยพอยิงคีขึ้นมา damage ก็จะหนักขึ้นนะครับส่งเสริมทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยรอบนี้ก็ถือว่าโอเคทั้งนั้นเลยนะและแน่นอนครับผมนะอิซินะนะครับผมนะก็ยังคงมาใช้งานนะครับผมทั้งสอง phase เลยนะครับนะ
何をすればよいでしょうか。
อ่าแน่นอนครับผมอย่างที่ผมบอกไปรอบนี้ครับผมนะจะเป็นการไล่กระทืบบอสมากกว่าดังนั้นเนี่ย stat ต่างๆครับผมของตัวนักเรียนเราครับผมก็ค่อนข้างจะต้องสูงถึงดับหนึ่งแต่ถึงบอกว่าสูงก็เถอะนะแต่อิซินะผมยังไม่สูงเลยครับนะโดยอิซินะทีมแรกครับผมนะจะเป็นอิซินะของผมนะครับนะ เพราะว่าตัวอิซินะครับผมนะที่จะใช้ในการทำ phase สองครับผมนะเราจะใช้ของเพื่อนมากกว่าเพราะของเพื่อนเขาปั้นมาลึกกว่าครับนะเลยใช้อิซินะของเพื่อนไปวากาโบของผมครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะ skill all max ครับปืนสองนะครับนะ อ่า แล้วก็ฮาซึมิครับผม all max ปืนสามนะครับนะฮาซึมิ all max ปืนสามอิซินะซัมเมอร์ครับผม all max อ่าเอ่อครับผม all max ปืนสามนะครับนะและก็อิซินะธรรมดาผมครับผมนะก็คืออ่าต้องบอกไว้ครับผมว่าอิซินะเนี่ยเราสามารถดันขึ้น all max ได้นะแต่อิซินะของผมเพิ่งจะอยู่สภาพห้าดาวปืนหนึ่งเองครับนะดังนั้น damage ของอิซินะรอบนี้ของผมก็คือค่อนข้างจะโดนดึงไปเยอะเลยนะส่วน special ครับผมนะก็ใช้ตัวของโคทามะนะครับผมนะโคทามะของผมก็ยังอยู่ห้าดาวปืนหนึ่งครับผมนะ skill ก็ใช้แค่สองอันเองก็คือในส่วนของ อี เอ็กซ์ ครับผมกับ skill รองและอันนี้ก็คือชิซุโกะนะครับผมนะก็ อ่าเลเวลแปดสิบสามครับผมนะ skill ก็เป็น อี เอ็กซ์ ครับผมสี่นะครับผมนะ skill รองเลเวลเจ็ดครับสี่ดาวนะครับนะอ่าส่วนของใส่ครับผมนะก็ตามนั้นเลยนะครับผมนะของใส่ก็จะเป็นของ tier หกอยู่นะครับนะ ในส่วนของการใช้ skill ก็แค่ดูจังหวะครับผมนะให้ skill พื้นฐานของชิซุโกะทำงานไปก่อนแล้วเราค่อยวางรถเข็นนะครับ อ่าโอเคครับ หลักๆก็มีแค่นี้ครับผมในส่วนของ phase หนึ่งนะครับผมนะ ตำแหน่งก็จัดประมาณนี้ครับผมถ้าไม่จัดประมาณนี้เพราะว่าเราจะให้ตัวอิซึนะสองตัวเนี่ยยืนห่างกันนิดนึงนะและทำให้ตัวของระเบิดครับผมไม่โดนกันกระจุกเกินไปนะครับ ว่าแล้วก็โอเคไปดูในส่วนของการตี phase แรกกันเลยดีกว่าครับ อ่ะโอเคครับมาเริ่มต้นก็มาตีบอสกันเลยครับนะ skill เริ่มต้นครับโคทามะครับผมนะ buff ให้กับปาร์ตี้ด่วนเลยนะครับนะพอ buff ให้แล้วก็ที่เหลือก็สวดมนต์ภาวนาครับผมอย่าให้ระเบิดมันลงฮาซึมิครับผมนะเพราะว่าฮาซึมิเราแตกแน่ถ้าโดนเข้าไปครับถ้าเลงอิซินะก็ถือว่า lucky ไปนะครับผมอิซินะร่างธรรมดานะเพราะว่าค่อนข้างจะทนถึงดับหนึ่งครับนะเห็นไหมโดนไปสองลูกยังไม่ตายเลยครับนะที่เหลือก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับนะก็ใช้วากาโบนะครับผมอิซินะซัมเบอร์ฮาซึมิยิงซ้ำนะครับนะที่เหลือก็ทำมันเบรกไปเรื่อยๆครับพออิซินะโดนอีกทีนี้ก็อ่ารีบดึงหนีกลับมาก่อนครับอ่าดึงกลับมาเข้าที่เดิมนะครับนะและอย่าลืมเอาชิซุโกะวางด้วยนะครับนะดู skill ก่อนนะครับผมนะอ่าพอวางโบโด skill เสร็จปุ๊บก็ค่อยวางแปะขึ้นไปสะท้อนลูกบอลนะครับที่เหลือเราก็โคทามะ buff เหมือนเดิมนะครับนะกลับมาที่เดิมและที่เหลือก็สวดมนต์ภาวนาทำ damage ออกไปเรื่อยๆนะครับนะวากาโมยิงไปก่อนนะครับนะทำงี้ไปเรื่อยๆครับผมนะแล้วก็เอา skill อิซินะครับผมยิงซ้ำนะครับนะถ้าตัวละครเราปั้นมาลึกพอนะครับผมนะก็ทำ damage ไหวแน่นอนแต่ถ้าเกิดปั้นมาไม่ลึกพอก็อาจจะไม่ไหวนะครับตัวส่วนนี้อ่ะโอเคครับค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับตัวส่วนนี้ อ่าแย่ละ <laughs> อิซินะล่วงไปแล้วครับนะที่เหลือก็แต่ไม่เป็นไรครับนะถ้าเราตีไหวนะครับผมนะก็เอาลุยต่อครับผมเพราะบอสเนี่ยใกล้ตายแล้วเหลือแค่ไม่กี่หลอดเองนะ อ่าก็เหมือนเดิมครับผมวากาโบนะครับผมนะต่อด้วยอิซินะนะครับ ตึบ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 นะครับผมนะอ่ะพอบอสใกล้ตายก็อย่าลืมปิดนะครับผมยอมแพ้นะครับผมนะเพราะว่ามันทำคะแนนดีดีกว่าอ่ะบอสตายปุ๊บกดยอมแพ้เลยแค่นี้เองครับนะทีนี้พอเข้า phase สองปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วย save ครับผมเวลาของเราคะแนนของเราออกมาก็จะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาละทีนี้ไปดูในส่วนของทีมสองกันต่อเลยครับ อ้าว อ่ะโอเคครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเฟสสองกันนะครับนะพอบอสตายปุ๊บเนี่ยเราก็กดยอมแพ้ทันทีใช่ไหมแล้วก็เข้าสู่ทีมที่สองครับโดยทีมที่สองของเราก็จะมีตัวของชิระสึนะครับนะของผมยังอยู่สามดาวอยู่เลยครับนะและก็อีกตัวนึงครับผมจะเป็นอิซึนะยืมเพื่อนมานะครับนะ ก็เช็คเอาค่าผมตั้งค่าพลังโจมตีนะครับผมและก็เลือกตัวละครอิซึนะครับผมที่เป็นร่างธรรมดานะครับผมนะอย่าเผลอหยิบร่างซัมเบอร์มานะครับนะเอาร่างที่มีพลังตีสูงที่สุดนะครับนะเอามาใช้นะครับซึ่งเราก็เป็นห้าดาวปืนสามนะครับนะ stat เขาเป็น all max ไปเลยนะครับ ส่วนนักเรียนครับผมนะของเรานะครับผมนะก็จะมีในส่วนของฮารุนะนะครับผมของผมยังเป็นห้าดาวปืนสองอยู่นะครับนะลูโฮครับผมนะก็เป็นห้าดาวปืนหนึ่งนะครับนะ skill all max เหมือนเดิมครับผมแต่ความจริงใช้จริงก็มีแค่สองอันก็คือ E skill กับ skill ล้อครับสองอันนี้แค่นี้ก็พอแล้วนะชินัสึครับผมนะยังอยู่สามดาวครับผมนะ skill ที่ใช้ก็มี E skill กับ skill พื้นฐานนะครับที่เหลือก็พอละนะในส่วนของตัวละคร special ครับนะก็จะเป็นตัวของชิซุโกะนะครับนะก็ของผมเนี่ยปรับเป็น All Max ไปเรียบร้อยครับผมเพราะว่ามีการหยิบจับน้องแก่ใช้ค่อนข้างจะบ่อยมากนะครับนะและสุดท้ายก็ผมก็คือตัวของอาโกะครับผมห้าดาวปืนหนึ่งครับผม skill All Max นะครับ ก็ประมาณนี้นะส่วนการจัด position นะครับผมนะจัดทีมปาร์ตี้ให้พยายามยึดครับผมในส่วนของ front นี้เป็นหลักนะครับนะเพราะว่ามันจะทำให้ตำแหน่งของอ่าตัวของชินัสึนะครับผมนะค่อนข้างจะอยู่ใน safe zone นะครับนะและก็อิซินะครับผมนะเราก็จะขยับนิดๆหน่อยๆครับผมนะเราก็สามารถที่จะเรียบร้อยนะครับผมในการใช้งาน set skill เริ่มต้นนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็จะเซตในส่วนของ skill อิซินะนะครับผมนะชินัสึนะครับผมแล้วก็ skill ของลูโฮครับหลักๆเลยนะเริ่มต้นนี่เราต้องเอาอิซินะครับผมใช้ skill ก่อนเพื่อหลบ skill บอสนะครับนะจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมทำ damage รัวๆและวัดผลตอนจบครับแค่นี้เองครับผมนะเพียงแต่ว่ารอบนี้คะแนนดีไม่ดีเนี่ยต้องวัดกันที่ผลของนักเรียนแล้วครับว่าปั้นมาลึกปั้นมาโหดแค่ไหนแล้วนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวทางตีทีมสองกันดีกว่านะครับผมว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ อ่ะมาดูนะครับผมในส่วนของทีมสองกันนะก็เหมือนเดิมครับใช้อิซึนะนะครับผมนะเลื่อนหลบไปครับผมข้างๆดาวนะครับผมนะอยู่เถิบจากจุดเก่าที่อีกนิดเดียวเองครับผมนะเถิบไปข้างๆนิดเดียวและจากนั้นครับผมนะก็ buff ให้เรียบร้อยครับผมนะจะ buff ผม buff เป็น skill ของลูโฮครับผมเลขค่าคอและตามด้วยตัวของอ่า ชินัสึออนเซนนะครับนะต่อโอเคนะครับนะที่เหลือก็ไปเรื่อยๆครับผมนะ damage ของเราถ้าไวพอก็สามารถจะเคลียร์บอสได้ไวตามไปด้วยครับที่เหลือก็ต่อด้วยฮาซึมินะครับตัวของฮารุนะนะครับผมนะยิงไปเรื่อยๆ อ่านะครับนะดู step นะครับผมจังหวะบอสโดนอัดครับผมนะอันนี้ผมจะเลื่อนตำแหน่งของชิซุโกะหลบไปข้างๆอีกนิดนึงครับผมนะเพราะว่าต้องการให้ทุกคนครับผมนะไม่โดน buff นะโดนนะครับผมนะอ่ะแล้วก็เลื่อนออกมาข้างๆนิดนึงครับผมให้ตัวของอิซินะกลับมาณจุดเดิม นะจุดเดิมที่เป็นจุดที่ไม่โดนนะครับผม save point นะครับนะตัวละครอาจจะบังมองยากนิดนึงอ่าแต่ไม่เป็นไรครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับผมนะอาโกะ buff ให้อิซินะนะครับผมนะตัวของชินัสึก็ buff ให้อิซินะนะครับผมนะ full buff เลยนะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมครับผมฮารุนะยิงตุ้มนะครับนะแล้วก็ลาก่อนฮารุนะ อ่าโอเคนะครับนะตัวของชินัสึไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะเพราะว่าน้องแกถึงแม้จะสามดาวแต่ก็โอเคอยู่นะครับนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมนะเราก็ buff ไปตามปกตินะครับแล้วก็ต่อเลยครับนะ และก็จบเรียบร้อยครับ ง่ายง่ายเลยครับผมสำหรับรอบนี้นะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของทีมตี raid boss Shiro Kuro นะครับผม Insane นะก็ของผมทีมไม่สุดนะครับผมนะก็เลยได้คะแนนอยู่แค่เต็มที่ก็คือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง นะก็ได้เต็มที่แล้วครับขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับฟังจนจบไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe เอ้ยกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ